สวัสดีทุกคนกันด้วยนะครับ วันนี้เราก็อยู่กันใน การ reaction ของผมนะ ซึ่งวันนี้เราก็จะมา reaction คลิปโฆษณาไทยยุค 90 กันไปเริ่มกันแล้ว มา ดูกันแล้ว
มาขอทิชชู่ห่อหนึ่งครับ
5 บาท
5 บาท
โอ้
1,000
มีคนซื้อทิชชู่
ทอนเท่าไหร่นะ
995ครับ
ให้แบงค์ร้อยไปทอน999
โทษทีนะครับผมช่วยนะ
9
ไม่ออก
900 995ครับมา
995
เท่าไหร่นะ
995 บาทครับ
995
980
ดูท่าผู้ชายคนนี้เขาน่าจะเร่งรีบอยู่นะครับ
ไม่ต้องนะครับมาไม่เอาทิชชู่แล้วครับ ผมเปลี่ยนเป็น กางเกงในครับ
ฮะ
ยุคนี้ต้องเร็วนะครับ ใช้บัตรเงินสด Smart Purse ดีกว่า
ฮะ ฮะ เดี๋ยวนะเมื่อกี้คืออะไรนะ ขอลองใหม่ครับ
มาขอทิชชู่ห่อหนึ่งครับ
เปลี่ยน
5 บาท
5 บาท
1,000 ทอนเท่าไหร่นะ
995ครับ โทษทีนะครับผมช่วยนะ
ไม่ออก
เครื่องพังอีกแล้ว
900 995ครับมา
เท่าไหร่นะ
995 บาทครับ
995
980
8
อย่าช้าเกิน
ไม่ต้องนะครับมาไม่เอาทิชชู่แล้วครับ
อ้าว
ผมเปลี่ยนเป็น กางเกงในครับ
ยุคนี้ต้องเร็วนะครับ ใช้บัตรเงิน
ฮะ เดี๋ยวนะ เริ่มต้นมามีผู้ชายคนหนึ่งจะซื้อทิชชู่5 บาทด้วยแบงค์พัน แล้วเปลี่ยนเป็นกางเกงในเนี่ยนะ ผมงงแล้วทุกคนกับโฆษณานี้ครับ เดี๋ยวลองใหม่ เมื่อกี้เผื่อจะยังไม่ค่อยเข้าใจ
มาขอทิชชู่ห่อหนึ่งครับ
เดี๋ยว ลองดูใหม่นะครับ
5 บาท
5 บาท
1,000 ทอนเท่าไหร่นะ
995ครับ โทษทีนะครับผมช่วยนะ
ไม่ออก
900 995ครับมา
เท่าไหร่นะ
995 บาทครับ
995
980
8
ไม่ต้องนะครับมาไม่เอาทิชชู่แล้วครับ ผมเปลี่ยนเป็น กางเกงในครับ
ยุคนี้ต้องเร็วนะครับ
อ๋อ
ใช้บัตรเงินสด
ให้ทุกคนบอกผมจะเข้าใจแล้วว่ามันคืออะไรครับ คือเริ่มต้นมานะคือผู้ชายคนเนี้ย เขาปวดอุจจาระแล้วคือเขาต้องการจะซื้อทิชชู่แล้วมันช้าเกินไปทำให้มันไม่ทันนั่นเอง รู้แล้วว่าทำไมถึงต้องซื้อกางเกงในใหม่ <laughs> ก็โฆษณานี้ก็ถือว่าพอใช้ได้อยู่นะ ผมต้องดูถึง3รอบกว่าจะเข้าใจครับทุกคน ส่วนตัวนะผมว่าโฆษณานี้ก็ดีใช้ได้ครับ ฮาดีอยู่ครับ สำหรับคนที่พอเข้าใจนะครับว่ามันเป็นยังไงอะครับ <laughs> ไหนลองอีกรอบนึงดิ
ห่อหนึ่งครับ
5 บาท
5 บาท
1,000 ทอนเท่าไหร่นะ
995ครับ โทษทีนะครับผมช่วยนะฮะ
ไม่ออก
995ครับมา
เท่าไหร่นะ
995 บาทครับ
995
980
8
ไม่ต้องนะครับมาไม่เอาทิชชู่แล้วครับ ผมเปลี่ยนเป็น กางเกงในครับ
ยุคนี้ต้องเร็วนะครับ
โอเค อันนี้มันเป็นโฆษณาเกี่ยวกับ บัตร อะไรเนี่ย มาสิเพลส แล้วก็มีวีซ่าแคช
ใช้บัตรเงิน
ถือว่าโฆษณานี้ก็ดีใช้ได้นะครับทุกคน ส่วนตัวนะ ผมว่าผมชอบมากเลยนะ ตรงที่ว่าแบบ เนื้อเรื่องมันก็ค่อนข้างจะฮาพอสมควรนะครับ ก็เอาเป็นว่าการ reaction ในครั้งนี้ก็จบไว้แต่เพียงเท่านี้ก่อนนะครับ ผมแนะนำว่าถ้าใครอยากจะหาโฆษณานี้ดูก็หาดูกันได้ตาม YouTube เลยนะครับ สำหรับการ reaction ในครั้งนี้ก็ขอจบเอาไว้แต่เพียงเท่านี้ก่อนนะครับ บ๊ายบาย สวัสดีครับ